รู้แล้วเอมม่าฉันว่าฉันรู้แล้วเธอ
อะไรหรอ
ฉันว่าฉันติดแน่เลย
ติดหนี้เหรอ
ไม่ใช่สิ
อ้าวติดอะไรล่ะ
ฉันว่าฉันติดฉันต้องติดแน่ๆเลย
ติดติดอะไรล่ะอือหือกลิ่นตัวเธอชัดเจนเลยเนี่ย
เฮ้ยเธอพูดอย่างนี้ได้ยังไง เฮ้ยเอมม่ากว่าจะเรียนพิเศษเสร็จก็ค่ำแล้วนะเนี่ย
อืมใช่เรากลับบ้านกันดีกว่าไหม
อุ้ยไปไปหาอะไรกินก่อนได้ไหมอะ
โอเคโอเคไปกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านข้างๆอ่ะฉันเห็นอยู่มีร้านอ่ะ
จริงเหรอ
โอ้ฉันหิวมากเลยเนี่ยโอ้กลับไปถึงบ้านก็พอดีฉันหมดแรง
เฮ้ย ใช่เราต้องกินก่อนนะไม่งั้นเราจะไม่ไหว
ร้านไหนนะร้านไหนนะ
ยังไงน่ะเธอร้านที่เธอบอกอะ
นี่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 ฟู้ดมาเธอ
จริงเหรอ
โอ้ของกินเพียบเลยอ่ะ
เข้าไปสิเข้าไปเข้าไป โอ้ยเธอ
อุ้ย
มีแต่อะไรด้วยก็ไม่รู้เต็มหมดเลย
อืมกลิ่นของกินหอมมากเลยอ่ะ
ใช่อืม
อืมอะไรก็น่ากินอะไรก็น่ากินอ่ะ
หึ กลิ่นอะไรแปลกๆเนี่ย
กลิ่นอะไรเธอมีแต่กลิ่นของหอมๆว่าของกินหอมมากเลยอ่ะ ดูดิ
กินอยู่กับเธอนี่เธอไปกินอะไรมาปะเนี่ย
นี่นี่ ไม่ใช่หรอก ไม่ได้กินอะไรเลยเธอนี่นี่นี่นมนม
เดี๋ยวฉันขอดมหน่อย ไหนไหนให้ฉันดมหน่อย อือหือกลิ่นตัวเธอชัดเจนเลยเนี่ย
เฮ้ยเธอพูดอย่างนี้ได้ยังไงจะมากลิ่นตัวฉันได้ยังไงล่ะ
เธอ เธอได้อาบน้ำบ้างไหมเนี่ย
ฉันก็อาบน้ำอาบทุกวันแหละเธอ
ทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ฉันอาบน้ำทุกวันนั่นแหละ
อืมโอเค แล้วทำไมกลิ่นเหม็นขนาดนี้ล่ะเธอ นี่เธออาบทุกวันปะเนี่ย
ก็อาบทุกวันฉันอาบน้ำทุกวันเสาร์ไงเธอพอพรุ่งนี้วันเสาร์ฉันก็จะอาบน้ำแล้วแหละ
ฮะ อาบทุกวันเสาร์
ใช่แล้วอู้เธอนี่พูดมากจริงเลย
ทำไมถึงเธออาบทุกวันเสาร์ล่ะ
ก็แล้วทำไมล่ะฉันอาบน้ำเฉพาะวันเสาร์ตำรวจจะจับฉันเหรอเธอ
ทำไมเล้าก็ควรเธอก็ควรอาบไหมล่ะ
อืม พูดเยอะพูดเยอะไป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 จ่าย
เอี่ยงก็
จ่ายตังค์
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ไปแล้วกลับบ้านโอ้ยฉันไม่คุยกับเธอแล้ว เพราะว่าฉันตัวเหม็นฉันกลับบ้านก่อนนะ
เอาไปเลยฉันกลับบ้านของฉันเองละไปแล้ว ฉันจะกลับไปหาแม่แล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย
มา
เอ้าใครมาเนี่ย
มา
ไปแล้วมีคนเรียก
มา มา
มากกี้
โอ้ย
มากกี้มีอะไรเหรอ
เธอ เธอฉันกลับไปบ้านอะฉันจามตลอดเลยอะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ใช่ไม่รู้เหมือนกันฉันน่ะ อยากรีบมาบ้านเธอเลยอะเดี๋ยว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 แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ จิ้วจิ้วจิ้ว จิ้วโอ้ยโอ้
เธอเธอ
ยหายแล้วเธอโอ๊ย
เธองั้นเธอขึ้นไปเล่นบนห้องฉันก่อนก็ได้นะ
อุ้ยฉันฉันขอไปล้างมือแล้วกันเอมม่า
โอเคโอเคเธอไปเลย
เออ
เออข้างบน
นี่ไงอ่างล้างมือบ้านเธอฉันเห็นเมื่อวาน
เธอเธอเธอขึ้นไปเล่นข้างบนได้นะ
โอ้ย ฉุนอะ รู้เป็นอะไรสงสัยภูมิแพ้กำเริบอีกแล้วอะ
ขึ้นไปเล่นข้างบนได้นะ งั้นเธอขึ้นไปเล่นข้างบนได้นะถ้าเธออยากไปอ่ะ งั้นฉันขึ้นไปอาบน้ำก่อนฉันไม่ได้อาบน้ำเลย ว้าเจ๊ไม่ได้อาบน้ำเจ๊ไม่ได้อาบน้ำเจ๊ไม่ได้อาบน้ำ ชนชนชน เสร็จละเดี๋ยวหาเสื้อผ้าใส่ก่อนนะเสร็จละ หามักกี้กันดีกว่า มักกี้
ฮะ
เธอเธอหยุดจามหรือยังอะ
เออฉันยังไม่เห็นจามเลยนะเนี่ยเธอ
จริงเหรองั้นเดี๋ยวฉันรอนะเผื่อเธอจะจาม
ทำไมต้องรอด้วยอ่ะเธอจะหลบฉันน่ะเหรอ
ใช่ฉันอยากหลบเธอ
แต่ฉัน โอ้แต่ฉันไม่จามเลยอ่ะเธอ
จริงเหรอเธอเป็นเพราะอะไรเนี่ย
เอ๊ะ รู้แล้วเอ็มม่าฉันว่าฉันรู้แล้วเธอ
อะไรเหรอ
ฉันว่าฉันติดแน่เลย
ติดหนี้เหรอ
ไม่ใช่สิ
อ้าวติดอะไรล่ะ
ฉันว่าฉันติดฉันต้องติดแน่ๆเลย
ติดติดอะไรล่ะติดโรคเหรอ
ไม่ใช่ฉันว่าไม่ฉันไม่ได้เป็นโรคอะไรหรอกเธอฉันติดแน่ๆเลยอ่ะ
เธอติดอะไรเนี่ย
ติดแน่เธอฉันว่าฉันติดแน่เลย
เธอติดแม่เธอเหรอ
ไม่ใช่แม่ฉันติดแน่
ติดแน่ๆติดอะไรอะ
ๆติดเกมบ้านเธอสิเอมม่า
จริงเหรอ
โอ้ยอายจังเล
ติดเกมบ้านฉันเนี่ยเธอก็หยุดจามเลยเหรอเนี่ย
ย ใช่เพราะเมื่อวานฉันกลับไปฉัน ก็อยากจะเล่นแต่เกมอ่ะ
ก็เธอไม่เคยเล่นไม่ใช่เหรอ
ใช่ฉันว่าฉันอยากจะมาอยู่ที่นี่แล้วล่ะเนี่ย
แล้วเธอขอแม่เธอยังอ่ะ
ฉันฉันแค่ขอมาเล่นแค่วันละครั้งละกันละ โอเคนะฉันติดแน่ๆ
อืมโอเค แล้วเธอก็มาอาบน้ำบ้านฉันด้วยได้ไหม
ฉัน เธอนี่ใจดีจังเลยนะเนี่ย